สวัสดีครับ เย่อยู่กับผม Thasith Channel แล้ว วันนี้เสียงก็อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่สบายนะทุกคน แล้วก็อยู่ที่ แบบที่เราบอกว่าเดี๋ยวจะมาสร้างใช่ไหมวันนี้ก็ได้มาสร้างอีกรอบหนึ่งแล้วนี่ part ก่อนเราทำสองอันนี้ไปเป็นบ้านจิ๋วแล้วก็ นี่ เอาไว้ตกแต่งในบ้าน วันนี้เราก็จะมาทำบ้านเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าเป็นบ้านทรงวงกลม ก่อนแล้วเราก็ ต้องสร้างบ้านทรงวงกลมมา มันเป็นรูปทรงกระบอกไม่ใช่เหรอทุกคนประมาณนี้แหละ นี่ ไม่ต้องใหญ่ขนาดนั้นก็ได้ประมาณนี้ ความสูงประมาณนี้ แล้วก็ใส่บล็อกตกแต่ง เป็นบล็อกอะไรก็ได้ตามใจทุกคนเลยนะ เอาเป็นบล็อก นี้ดีกว่า นี่ แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้มาทุกคน แล้วก็ทำทางเข้า แล้วก็ ทำทางเข้าแบบนี้ เราจะได้ก็ปูพื้นเลย แล้วก็หาบล็อกที่จะมาปูพื้น อย่างเช่นบล็อกนี้ เดี๋ยวก็ทำข้างบนด้วยนะทุกคน ก็เหมือนห้องแลบเลย ห้องแลบทดลองวิจัย อะไรบางอย่าง อุ๊ย มันลอยอะ ถ้ามันลอยก็ ตกแต่งให้มันสวยๆ ถามว่าตกแต่งไงให้มันสวยๆ ก็ นี่เอาพวกนี้มาก็ได้ เห็นปะ มันก็สวยงามแล้วนะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแบบไป ทำแบบติดอยู่ก็ได้ ทำอย่างนี้ก็ได้นะทุกคน อันนี้จะสอนสร้างห้องแลบ ที่แบบก็ไม่ได้สร้างยากแต่ว่าน่าจะใช้วัตถุดิบเยอะ เพราะดูจากการสร้างแล้วก็นั่นแหละ นี่แล้วก็วางรั้ว นี่ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ รวมๆแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ มันมืดไปทำไงดี ใส่ไฟ แต่ว่าแนะนำว่าให้ใช้ไฟพวกแบบ LED ใครที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะทุกคนใช้ไฟแบบนี้ก็ได้ เพราะไฟ LED อ่ะมัน ต้องเก็บจากสวน อยู่ไหนนะ หรือว่าจะกำหนดเองก็ได้นะ นี่ทำอย่างนี้ ติดรอบๆขอบ แล้วก็ เอาอันนี้นะทุกคน เอาอันนี้เลือกเป็นบล็อก ตกแต่งเลื่อนลงมา ทุกคนจะเห็นบล็อกนี้รุ่นมิทิว เอามานะทุกคน แล้วก็ ปรับประมาณ 4อ่ะ แล้วก็กดลงไป2อัน แล้วก็ใส่ เราก็ใส่ลาวาไป ลาวานิ่งนะ แล้วจากนั้นก็ขึ้นมาสักบล็อกหนึ่ง อ่ะ แล้วก็ ตบท้ายด้วยลวดมิทิว อันนี้ นี่ ก็จะได้แบบห้องแลบสไตล์เก๋ๆแล้วทุกคนก็ตกแต่งตามใจตัวเองได้เลย นี่ อันนี้แค่แบบเป็นรูปร่างเฉย สไตล์ห้องแลบมา สิ่งก่อสร้างอันแรกก็เสร็จไปที่เรียบร้อย นี่ทุกคน ต่อมาก็จะคล้ายๆกันเลย สมมติว่าเรามีบ้าน สมมติว่าเรามีบ้านอะเดี๋ยวสร้างแบบ มุมบ้านคนนิดนึงจะได้แบบ เหมือนว่าเรามีบ้านอยู่ไง แต่ว่าจริงๆไม่ใช่บ้านเป็นบ้านจำลอง นี่ทุกคน ก็ ทำเป็นบ้านจำลองมาก่อน แต่จริงไม่ใช่บ้านอีก อ่ะ สมมติว่าทำใหญ่ประมาณนี้ ก็กว้างประมาณนี้ แล้วก็ เป็นพื้น ทุบ อ่ะ สมมติว่า อ่ะ นี่ก็คือบ้านแหละ บ้าน แล้วก็ อันนี้แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็ นี่ อ่ะ สมมติเรามีบ้านใช่ไหม แล้วก็ก่อนแรกเราก็ทำเป็นเหมือนกระจก เป็นวง ทรงกระบอก อ่ะ บอกกระจกใสนะทุกคน สมมติว่าผมทำใหญ่ประมาณนี้ อ่ะ เราก็จะได้ กระจกแบบนี้ เราก็ แล้วก็ ทำตรงนี้เนี่ยให้เป็น เหมือนบล็อกหญ้า นี่ก็จะได้เป็นอย่างนี้มาใช่ไหม ก็กดตัวสร้างต้นไม้ แล้วก็เอาต้นไม้ที่มันเหมือนไม่มีใบไม้แบบนี้มา วางไว้ ชึบ อ่ะ แล้วก็เพิ่มเติมหน่อยก็ได้ ก็เป็นตัวสร้างน้ำ นี่ สมมติว่า เหมือนว่า แบบเราไป เที่ยว นี่ทุกคนก็ ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่าเราจะทำอะไรกัน คนน่าจะรู้แล้วแหละ นี่ อ่ะ โอเค อ่ะ สมมติว่าเราได้แบบนี้มานะทุกคนเราก็ ทำเหมือนไฟสว่างปิดๆหน่อย แค่แบบนี้ เราจะแบบทำซุกซ่อนนิดนึงเนียนๆ เนียนๆเนียนๆ ชึบเหมือนแบบว่า ไม้เรืองแสงได้แต่จริงๆไม่ใช่เอาทำเนียนๆไว้ก่อน อ่ะ แล้วเราปรับไปตอนกลางคืนดูสิ ก็ นี่เดี๋ยว part นี้เราเอาไว้แค่เท่านี้ก่อนพอ เพราะว่าก็ทำ part ละ2สิ่งก่อสร้างนะทุกคนมา นี่ ทุกคนก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันถึงตอนนี้นะทุกคน อันนี้ก็เป็นอันแรกเลยมันสไตล์ห้องแลบนะครับเท่ๆหรือว่าจะเพิ่มเติมมีน้ำไหลตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะมีลาวาตรงขอบก็ได้ ตามใจทุกคนแต่ว่า ก็ยังคงความเท่ไว้เหมือนเดิมจะปรับแต่งไงก็ได้จะไปสร้างตามก็ได้ทุกคน ส่วนสิ่งก่อสร้างอันที่2ก็คือนี่เลย โดม ก็คือแบบว่ามีโดมแล้วก็มีต้นไม้ข้างในบ้านแบบนี้สวยๆงามๆก็ไม่ได้แบบทำจริงจังอะไรขนาดนั้นเอาทำขำๆแค่นี้แหละ ก็น่ารักดีสวยดีนะทุกคนใครจะเอาไปทำตามก็ทำตามได้เลยวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆๆด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายเย้